กลับมาช่วงนี้มะเหมี่ยวยังมีความสนุกมาให้ชมกันต่ออีกเพียบเลยค่ะ
พามาเช็คความพร้อมของ 20 สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Thailand World 2023 ก่อนจะขึ้นเวทีรอบตัดสินในคืนวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ละคนก็ต้อง train กันอย่างหนักทั้งเรื่องของการเดินให้สวยสง่า งานนี้ได้ลูกเกดเมทินีรุ่นพี่ Miss Thailand World ปี 1992 มาช่วยให้คำแนะนำ รวมถึงเสริมสร้างความมั่นใจให้ทุกคน รวมทั้งยังมีการซ้อม blocking การเดิน การยืน การรับรางวัลที่ทุกคนบอกเลยว่า นี่ขนาดแค่ซ้อมยังตื่นเต้นสุดๆ รวมถึงยังมีโชว์สุดพิเศษที่สาวๆแอบซุ่มซ้อม พร้อมเตรียมมาเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้ว้าวกันอีกด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการซ้อมเดินเสมือนจริงค่ะ step การตอบคำถาม Top 10 Top 5 แล้วก็คุณวินค่ะ
ได้จำลองเหตุการณ์ว่าอ้าวเราจะเป็น the winner นะ เราจะดีใจยังไง ใช่แบบกล้องมาด้านซ้ายน้ำตาจะไหลตอนไหน เราซ้อมไว้หมดแล้วนะคะ เหลือแค่ให้เราเป็นความจริงนะคะ รอรอดูนะคะ รอดู
ซ้อมกับพี่ลูกเกดค่ะ พี่ลูกเกดบอกว่า ให้เดินยังไงก็ได้ให้คนรู้จักเราภายในหนึ่ง walk challenge มาก แล้วก็ตัวจริงสวยมาก สวยมาก สวยจริง ๆ ค่ะ
เป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ ที่ได้เรียนกับพี่ลูกเกดคือเขาสอนดีมาก ๆ เก็บไว้เป็นคลังแบบความรู้ใช่
เต็มที่ 100% 300%ไปเลยก็ได้แม่แต่เต็มที่อยากให้ทุกคนเห็นความปังความจึ้งในวันที่1 final ของเราเท่านั้น
รู้สึกเหมือนจริง It feels so real ใช่ค่ะ And the playing แบบ scary ตื่นเต้น yeah I'm so excited I can't wait รอไม่ไหวนะคะ
ติดตามผ่านช่อง 7 HD ได้ค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ม่วนจอยแน่นอน
ทั้ง 20 คนนี้ใครจะพิชิตมงฟ้าไปได้ รอลุ้นและชมรอบตัดสินพร้อมกันทางช่อง 7 HD เวลา 20:30 น.นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ